สวัสดีครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวผมเองนะครับ อันนี้ user อาวุธหลักก็จะเป็นที่ต้องมีนะ Desolate Crossbow เพราะเราจะใช้ Compose Requiem ในการเคลียร์มอนเคลียร์บอสเป็นหลัก เน้นว่าเคลียร์บอสดีกว่า เพราะเคลียร์มอนผมจะใช้อีกอันนึง เป็นเน้น Physical Damage เพราะผมใช้สกิล Permafrost Bolt ในการเคลียร์มอน ซึ่งแปลงจาก Physical Damage เป็น Cold Damage ครับ หมวกก็จะเป็นหมวก meta นี้นะ Viper Cap ทำให้เราติดสถานะ Surround ตลอดเวลา สร้อยหลักๆก็คือจะเปลี่ยนแนวอื่นก็ได้นะ แต่ผมจะเป็นแบบว่าอย่างน้อยต้อง Projectile บวก3แล้ว และผมที่เล่นเป็นแบบ Build Armor อ่ะ ก็แบบอยากจะได้ดัน Armor หน่อยนะ ก็จะเป็น Increase Armor 2 อัน 3 อัน แล้วก็จะเป็น Global Defense มีการธาตุงี้ แต่ถ้าจะมาวิวผมอ่ะ ผมแนะนำให้ไปเล่น Evasion ดีกว่า <laughs> อันนี้ผมทำมาแล้วไง ผมขี้เกียจเปลี่ยน ก็เลยแบบว่าลีกนี้เล่นอย่างนี้แหละ สร้อยผมจะเจอ Coming Calamity นะครับ ก็จะเพิ่ม damage เราเวลาเราใช้พวกสกิล Herald ต่างๆ 40% ใช้ 3 ธาตุก็จะเป็น 120% ส่วนแหวนจะเน้นไปที่ 3 แฟตนะครับ ก็จะมีห้อยเป็นดูดเลือด ดูดมานาเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ อ๋อ อันนี้ผมใส่แค่ 2 แฟต อีกอันเป็น Cold Damage ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะผมเล่นเป็นโคอยู่แล้ว Cold Attack เกราะก็เป็นเกราะ Armor นะครับ เน้นไปที่มี Armor also apply to elemental damage ซึ่งผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันช่วยได้จริงหรือเปล่า มีแต่คนบอกว่าช่วยนะ แต่พอ Armor ผมน้อยไปผมก็แบบบอกกับคนอื่นไม่ได้เหมือนกันว่าดีหรือไม่ดี ถุงมือผมใส่เป็น 3 แฟตนะครับ เน้น damage เหมือนกัน แต่ความจริงไม่ต้อง 3 รูก็ได้ เล่นสัก 2 รู 2 แฟต แล้วก็เป็นการธาตุงี้ น่าจะทำให้บิวได้ง่ายขึ้น หลักๆที่เราต้องมีก็คือ Effect of Socket Item นะ ผมว่ามันช่วยได้เยอะเลย แบบว่าเราใส่รูนต่างๆเนี่ย มันก็จะเพิ่มเป็น 100% เข็มขัดผมเป็น Ingenuity นะครับ เพราะผมแบบไม่ได้ใส่ Headhunter ขี้เกียจสลับด้วย รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแบบว่า 3 รูเน้น Movement Speed เน้นแบบ Socket Item 100% แต่ถ้าใครที่เน้น CI Build CL อะไรอย่างงี้ ก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบผมก็ได้นะ เน้นใส่ Move Speed ไปเลยไวๆ พวกลิสอย่างเงี้ย แต่คือผมแบบเล่นไม่ได้ <laughs> บางเฉียบ นี่ charm ผมก็จะเน้นกัน Frozen นะครับ แล้วก็ charm กัน Ignite Base Jewel ที่ผมใช้ Extra Cold Damage กับ Extra Chaos อะ เพราะเป็น Extra Cold กับ Extra Lightning เงี้ย มันจะแพงขึ้นกว่า 2 Extra นี้มาก ผมก็เลยเลือกที่จะเป็นเกณฑ์ Cold กับเกณฑ์ Chaos นะครับ อันนี้ก็ติดสอยมา ได้มาตอนราคา 12 DY มั้งตอนนี้ไม่เท่าไหร่ ไม่ทราบว่าเท่าไหร่แล้ว ได้ Movement กับ Attack มาด้วย Megalomaniac นะครับ ของผมก็จะเป็น แถวบนเป็น Feed Build Up ติดนานขึ้น ติดไวขึ้น แถว 2 ก็จะเป็น Gain Extra Damage Chaos 5% กับ การ Chaos 10% ส่วน Emerald ต่างๆเนี่ย ผมจะเน้นไปที่ Crossbow Reload Speed นะครับ ก็จะเป็นออฟประมาณนี้ครับ Increase Attack Speed Attack Damage Damage Crossbow Keystone หลักๆ Iron Reflex นะครับ แล้วก็ Walker of the Wild กันแบบ คือผมขี้เกียจกดมานานเฉยๆแหละ ผมก็เลยอัพไปทางนี้ ลองดูที่ Passive Tree ได้ครับ นี่ Passive Tree ถ้าจะซูมหน่อย อันนี้ Accessory Skill นะครับ ผมก็จะเป็น No Mercy กับ Judge Jury and Execution เวลาตีบอสมันจะมีผลมากครับ แบบว่าเรายิงฮิตแรกเนี่ย สุ่มลดเลือดบอส 10-30% ออกไปเลย แล้วก็ เราไม่จำเป็นต้องใส่ Support Gem เป็น Execute เมื่อเลือดถึงต่ำกว่าเกณฑ์มันก็จะฆ่าบอสไปเลย นี่ Passive Tree ผมว่าประมาณนี้ หลักๆของ meta นี้ก็คือจะเป็น Build Surround นะครับ ก็จะเป็นอัพ ในส่วนของตรงนี้ที่ผมเอาเมาส์ชี้ๆเนี่ย กับตรงนี้นะครับ เป็น Increase Attack Damage เป็นหลัก แล้วก็เพิ่ม Attack Damage Penetration อันนี้คือ ในส่วนที่ผมเจิมสร้อยนะครับ อันนี้ Increase Lightning Damage while Affect by Herald of Thunder ช่วยในการเคลียร์มอนเหรอครับ เวลาติดสถานะ Herald มันก็จะเพิ่ม Damage Increase แต่ละธาตุนะครับ Lightning Cold Fire อะไรอย่างนี้ กลับมา อันนี้ในส่วนของ skill นะครับ ไม่ต้องมองในส่วนของ Crossbow Shot เลยนะครับ เล่นจริงไม่ได้ใช้เลย หลักๆก็ใช้ Fragmentation Round Freezing Mark Water Cannon Permafrost Bolt ครับ Gas Grenade ยิงตอนบอสนะครับ พวกลบเกาะอะไรอย่างนี้ Armor Break ต่างๆครับ แล้วเนี่ย skill เคลียร์หลักก็คือ Requiem อาจจะมีสลับกับ Raketa บ้าง ในส่วนของ Stillness เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ลองดูได้ใน POE Ninja นะครับ search ชื่อผมได้เลย ครับ ขอบคุณครับ
Ah, you are too late. The fourth edict already burns for you. Only salvation is written in Human of the soul.
เอ็กโซเฮ้ยเกินไปมุย
One down. Who's next?
บีดลิงหมดแล้ว ขอโทษนะครับ นี่ก็จะเป็นตอนตีบอส เราจะวาง gas grenade เพื่อลดเกราะให้เกราะแตก mortar ให้ explode เพิ่มขึ้น เราจะใช้ Requiem เป็น damage หลัก
เฮ้ยเกินไปมุยเฮ้ยเกินไปมุย
เกลือนะครับ เกลือเหมือนเดิม